อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันในเรื่องของงานประดิษฐ์เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ในเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพียงคำตอบเดียวนะคะ ลงในสมุดให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนโจทย์แล้วเขียนตอบตอบ สมมุติข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ตามว่าข้อใดเป็นการประดิษฐ์ของใช้กอไก่หุ่นมือ ขอไข่กรอบรูป คอควายหน้ากาก งองูกล่องใส่ดินสออ่าข้อหนึ่งสมมติว่าเราตอบว่างองูกล่องใส่ดินสอนักเรียนก็เขียนตอบตอบและเขียนงองูจุดแล้วเขียนว่ากล่องใส่ดินสอ แล้วขีดเส้นใต้ต่อด้วยข้อที่สองต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะ การประดิษฐ์ถังขยะนะคะนักเรียนจัดเป็นงานประดิษฐ์ประเภทใดกอไก่ประดิษฐ์ของประดับ ขอไข่ประดิษฐ์ของเล่น คอควายประดิษฐ์ของใช้ งองูประดิษฐ์ของสวยงาม ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพียงคำตอบเดียวใส่ลงไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ควรคำนึงถึงข้อใดมากที่สุดกอไก่ประโยชน์ใช้สอย ขอไข่ความประณีต คอควายความสวยงาม งองูความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ การประดิษฐ์ของใช้จะช่วยฝึก ให้มีลักษณะนิสัยอย่างไรกอไก่จ้างสังเกต ขอไข่ตรงต่อเวลา คอควายมีระเบียบ งองูรักสะอาดนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่ห้านะคะ ข้อใดไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงในการออกแบบงานประดิษฐ์นะคะนักเรียนกอไก่ความสวยงามของงานประดิษฐ์ ขอไข่หน้าที่ใช้สอยของงานประดิษฐ์ คอควาย การดูแลรักษางานประดิษฐ์ งองู ราคาของงานประดิษฐ์ ข้อที่หกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการของกระบวนการนำงานประดิษฐ์คือข้อใดกอไก่ตรวจสอบและแก้และปรับปรุงแก้ไขงานประดิษฐ์ ขอไข่เก็บอุปกรณ์การทำงานประดิษฐ์ คอควายนำงานประดิษฐ์ออกแสดงโชว์ งองูนำงานประดิษฐ์ไปใช้งานนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูหญิงค่อยนักเรียนตามแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนโจทย์นะคะ แล้วเขียนคำตอบอาลงไปในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะมีตัวอย่างท้ายคลิปออยู่ในวิดีโอนะคะ ให้เรียนนะคะ ตามเหมือนของคุณครูนะคะ เขียนวันที่เรียบร้อย วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาให้สอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ เป็นคะแนนนะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์